สวัสดีค่ะน้องใบตองเองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมาทำครีมชีสจากนมโรงเรียนนะคะ ส่วนประกอบก็มีนมโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีนี่เลยผ้าขาวบางแล้วก็เอ่อกระชอนนะคะ
ตะแกรงใช่กระชอนหรือว่าตะแกรงในการกรองนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็ตะกร้อเนาะเอาไว้คนนมนะคะทุกคน
อ่า ใช่ น้องใบตองจะใช้นมประมาณกี่กล่องคะ
ประมาณห้ากล่องนะคะ
ห้ากล่องนะคะ ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่านมโรงเรียนจะมีกล่องหนึ่งมีอยู่สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ห้ากล่องค่ะ น้องใบตองตัดใส่กระทะเลยค่ะ
โอเค เราก็จะเอานมโรงเรียนนะคะ เทใส่กระทะไปเลย ให้ครบห้ากล่องนะคะ นี่นะ
คือที่เรามาทำครีมชีสกันนะคะ เพราะว่าเราทำอ่า เรียกอะไรนะ เค้ก เค้กอะไรนะน้องใบตอง
เอ่อ
ชี ชีสเค้กหน้าไหม้นะ
ชีสเค้ก
มันต้องใช้ครีม ครีมชีสถ้าเราไปซื้อครีมชีสราคาค่อนข้างแพงมากนะคะ
ครีมชีส
เราก็เลยทำเองเลยค่ะ
ใช่ครับ
คลิปนี้เราจะมาทำครีมชีสกันนะคะ
อู้
กี่กล่องแล้วคะน้องตอง
ไม่ได้นับ
สี่แล้วเนาะ สี่แล้วค่ะ
อืมอู้ตุ้ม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 
เราจะมาดูน้องใบตองทำกัน่นะคะว่า
นี
จะได้ครีมชีสเยอะแค่ไหน
จะเป็นยังไง ใช่
แล้วก็จะกินได้ไหมนะคะ
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็เปิดไฟกลางๆแล้วนะคะอ่า
เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเดือดนะคะ เราไม่เอาร้อนมากนะคะ
ค่ะ
เราจะเอาร้อนประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
แล้วเราก็
จะเอาตะกร้อคน
จะใช่เอาแต่ก็คน อันนี้ตอนนี้ตอนนี้น้องใบตองก็คนไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค
อ่า แล้วหลังจากที่น้ำนมเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะมาใส่มะนาวกันนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วเราให้น้ำนมร้อนก่อนนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทน้ำมะนาวนะคะ
นะอ่า นมหนึ่งลิตรนะคะ แม่รสใช้มะนาวเทเลยค่ะ
เทเลยนะ
แม่รสใช้มะนาวไปทั้งหมดห้าลูกนะคะทุกคน อ่า เทไปเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็จะคนนะคะ
คนไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ มะนาวมันก็จะ
โอ
เป็นกร้ดใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้นมอ่ะแยกชั้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูอืม
แยกชั้น อ่า โอ
เห็นไหมคะทุกคน
้เปลี่ยนสีเลยค่ะทุกคน
มันเริ่มนมเริ่มแยกชั้นแล้ว แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาไปกรองด้วย อ่ากระชอนหรือ
ผ้าขาวบาง
อ่า แล้วก็ผ้าขาวบางนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามากรองนะคะ นี่ใส่เลยนะ นี่นะครับ นี่กรองใส่เลยนะคะ
เราจะตักให้หมดเลยนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ เพราะว่ามันจะเหลือเป็นครีมชีสแค่ไม่แค่นิดเดียวอะค่ะ
ใช่
มันจะเป็นไขมันนมนะคะ
อ๋อ โอเค นี่ เราก็จะเทไปเรื่อยๆเลยนะคะ เทไปเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านมหนึ่งลิตรเนี่ยจะเหลือเป็นครีมชีสให้เราสักกี่ขีดนะคะทุกคน
อืม
ลองมาทำกันดูเนาะ แม่รถก็ไม่เคยทำนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่แม่รถเห็นว่ามีนมโรงเรียนเยอะนะคะ แม่รถอยากทำ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่รถแต่แม่รถจะลองยกยกให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ นี่นะคะ มันก็จะมีน้ำไหลออกมาแบบนี้นะคะทุกคน
ว้าว
เห็นไหมคะ
โอ
อันนี้น้ำเขาเรียก้ว่าน้ำเป็นเวนะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็คือตัวไขมันนมที่อยู่ข้างบนนี้ที่เราจะทำครีมชีสใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
อ่า ตอนนี้น้ำเราเต็มนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน
ว้า
ภาชนะนิดนึง
ว
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่รถก็จะกดเอาน้ำออกมา ออกให้หมดเลยนะคะ
เอาน้ำออกให้หมดนะคะ
อ่า เราก็จะเอาน้ำออกให้หมดเลยนะ
อ่า นี่ จะกดกดนะคะ นี่นะคะก็คือไขมันนมนะคะ นี่ เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ คือน้องใบตองไม่รู้เลยว่ามันมันมันเป็นอย่างนี้ แล้วตอนเคยเห็นแต่เป็นน้ำๆนะคะทุกคน อ่า นี่เลย น้ำนมนะคะ อ่า ที่เขาเรียกว่าเวนะคะ อ่า นี่มันแยกออกมาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อ่า นี่คือไขมัน นี่คือน้ำนะคะ น้ำเวเนาะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาไปปั่นนะคะ อ่า แล้วก็ใส่เกลือเนาะ
ใช่ค่ะ เราจะเอาครีมชีสที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
อ่า ตักใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าให้เนื้อนะคะ เนียน อ่า
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะเอาช้อนตักแบบนี้ อึ๊บ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ว้า ว ทุกคน
อ่า
มันเป็นแบบนี้ โอ้โห มันนิ่มๆแบบนี้ มันติด โอเค เดี๋ยวเรานะคะก็จะใส่เกลือนะคะ ลงไปในโถปั่นเลย นี่นะ นี่เลยใส่เกลือลงไป นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นเนาะ กับเครื่องปั่นนั่นเอง นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นเลย เสียงจะดังนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อ่า
เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อครีมกันนะคะ
ค่ะ จะเอาออกมาเลย นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่ชามกันค่ะ นี่ตัก ตักออกมาเลย ว้าว เนี่ยทุกคนมันเป็นครีมเลย
นี่นะคะ มันก็เป็นครีมชีสเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่เราจะเอาไปทำ
ใช่
อ่า เค้ก
เค้ก เอ่อชีสเค้กเออ
ชีสเค้ก ใช่ค่ะ วันนี้เราจะทำคลิปนี้เราจะทำครีมชีสอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า
เราจะมา
ทำ
เค้ก
ชีสเค้ก
ชีสเค้ก
อ่า นี่เลย ตักมาเลย โอ้ เป็นครีมชีสจริงๆค่ะ นี่ทุกคน อุ้ย เนื้อแบบ นิ่มมาก
ใช่ เนื้อละเอียดมากเลยใช่ไหมคะน้องตอง
ใช่ค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาชั่งน้ำหนักกันนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ คือ
เป็นน้ำหนักของถ้วยใช่ไหมคะ
เอ่อ ใช่ค่ะ
น้ำหนักของถ้วยเปล่านะคะ แม่รสชั่งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ อ่า
อ่า แล้วตอนนี้เรามาดูนะคะ ว่าน้ำหนักของวิปครีมที่เราทำไปเนี่ย
นี่
อ่า ครีมชีสเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะคะ โอเค
ค่ะ
นมจากนมเท่าไหร่นะคะ น้องใบตอง
นมหนึ่งลิตรค่ะ
อ่า นมหนึ่งลิตรนะคะ
อ่า ได้เท่าไหร่
เท่ากับ ได้ ร้อยห้าสิบกรัมหรือขีดครึ่งค่ะ
อ่า อ่า
อ่า แล้วก็แต่ก็เยอะนะคะ เยอะนะคะ
อืม
ได้ขีดครึ่งนมหนึ่งลิตรนะคะ
ได้อยู่
ทุกคนไปทำได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขานี่ก็คือจะแพงมากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่นะคะจากนมนะคะก็กลายเป็นน้ำนะคะ แล้วก็มาเป็นครีมชีสนะคะ
ค่ะ พอมันแยกส่วนเป็นเวย์แล้วก็เป็นครีมชีสเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า ต่อไปก็ให้น้องใบตองชิมกันค่ะ
ชิม อ่า
อ่า ตักมาชิมหน่อยนะคะ ไม่ต้องตักเยอะนะคะ คำเล็ก
เอ่อ เพราะว่าเราจะเอาไปทำ
ๆใช่ เดี๋ยวหมดค่ะ
ชีสเค้กอ่า
ใช่
นี่นะ นิดเดียว อืม
มันจะมีเป็นความมันใช่ไหมคะ
ใช่
เปรี้ยวๆนิดๆเค็มหน่อยๆเนาะ
อืม ใช่
อ่าใช่แล้วรสนี้นะคะเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำคลิปสองนะคะ
อืม ใช่ก็คือชีสเค้กนะคะ
อ่าทำ ใช่ค่ะ
อืม
ชีสเค้กหน้าไหม้พรุ่งนี้เราจะทำกัน
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีนมเยอะนะคะ เหมือนน้องใบตองนะคะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถเอาไปแปรรูปนะคะ ไปเป็นเมนูต่างๆได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะจะเอาไปทำนมเย็นนะคะ โอวัลตินนะคะ หรือว่าครีมชีสนะคะ เหมือนที่เราใบตองทำในวันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามาทำชีสเค้กกันค่ะ